สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ทางร้านก็จะมาอัปเดตนะคะว่ารถคันไหนยังว่างอยู่นะคะ เป็นรุ่น Yanmar EF สามเก้าสาม ที ค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ เปิดเครื่องให้ชมชัดๆกันเลยค่ะ ชมด้านในชัดๆกันเลย เดิมๆค่ะ เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ คันนี้ คันนี้เป็น Yanmar สามสิบเก้า แรงค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ไม้มีดด้านหน้าค่ะ แล้วก็เป็นผานค่ะ เป็นผานตา cmt ค่ะ ผานบุกสี่ใบนะคะ ตา cmt ใบก็เหลือพอใช้อยู่นะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คันนี้ยางดีสี่เส้นนะคะ ยางใหม่มากเลยค่ะ ยางหลังแล้วก็ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้ใช้งานได้ สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมง เป็นรถปี ห้าแปด ค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ คันนี้ออกจากร้านพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ทางร้านเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟ อ่า เช็คให้ทุกระบบเลยค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ท่านใดที่สนใจหรือว่าผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะชมได้นะคะ ร้านอยู่ติดสามแยกเหล่านาดีเลยค่ะ ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนคันนี้ติดจองแล้วนะคะ ติดจองแล้ว คันนี้เป็นผานพวนค่ะ คันนี้ยังโสดอยู่ค่ะ คันนี้เป็นผานบุกนะคะ ปีเดียวกันค่ะ รถปี ห้าแปด แล้วก็ อ่า เป็นรุ่น Yanmar EF สามเก้าสาม ที เหมือนกันค่ะ ขายไม่แพงนะคะ คันนี้ขายในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใช้งานได้ทันทีเลย เครื่องยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะคะ เดิมทั้งคันเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดี เหล่านาดี ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านยินดีรับสมาชิกธกสนะคะ สมาชิกธกส สามารถยื่นผ่อนผ่านธกสได้ค่ะ สามารถขอเอกสารที่ร้านได้นะคะ ไปยื่นธกสได้ค่ะ แล้วก็ทางร้านขายเงินสดค่ะ มีสองแบบนะคะ ขายสมาชิกธกสแล้วก็เงินสดค่ะ สวยค่ะ เดิมๆทั้งคันเลย ร้านอยู่ติดถนนเส้นบ้านทุ่ม อำเภอพายืน อำเภอมันจานะคะ ห่างจากถนน สี่แยกไฟแดงบ้านทุ่มประมาณ เจ็ดถึงแปด โลนะคะ ท่านใดที่ ไม่ทราบเส้นทางก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ